สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับประกาศสมเด็จพระนางเจ้าสิริิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนิน พับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทยตั้งแต่วันที่7กันยายนพุทธศักราช2562เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆความทราบทั่วกันแล้วนั้นในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทยสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวนหลายครั้งและคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆทําให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่17ตุลาคมพุทธศักราช2568สมเด็จพระนางเจ้าเิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิตแม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่พระอาการสุดหนักลงตามลำดับถึงวันศุกร์ที่24ตุลาคมพุทธศักราช2568เวลา21นาฬิกา21นาทีเสด็จสวรรคต ณโรงพยาบาลจุลาลงกรสภากาชาติไทยด้วยพระอาการสงบสิริพระจุมพันษาปีที่93พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมหาราชวัง ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทุลอองทุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวายมีกำหนดหนึ่งปีตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไปสำนักพระราชวัง24ตุลาคมพุทธศักราช2568สมเด็จ